นี้เราก็จะมาเข้า ไอที่เป็นสีลุกๆกันแหละ เราก็ต้องเข้าได้เลยครับ โอเคเข้าแล้วครับต้องเลือกตัวละคร ตัวเนี้ย โอ้ จะบอกเพราะ เออเออ เออเออ แล้วก็ตัวเนี้ย โอเคแล้วตัวเนี้ย หรือว่าเป็นกองนะครับ ต่อไปเป็นไอหุ่นยนต์ โอเค ต่อไปอีกตัวเขียว โอเคต่อไปตัวละ โอเคได้เสียงอยู่โอเค ต่อไปเป็น ไอตัวอือ <laughs> ตัวอือน่ารักมากเลย ตัวเนี้ย เออเนี้ย ต่อไป โอเคต่อไปเป็นตัวสั้นเหรอ โอเคตัวเตี้ย แค่นั้น ต่อไปเป็นตัวดอทบะ ฮู้พอตัวเนี้ย โอเคแล้วก็ตัวขาบอย เออดูนะ สวัสดี โอเค ตัวแมวอะ ไป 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 ต่อไปตัวกระต่าย อ้าว บ้า โอเค ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยฉันไม่เอาเอาตอนที่หลังนะ โอเค เรียงมาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดออกอะ อาจจะ ไม่ เอา โอ้เหมือนจังหวะเพลงเลยอะ เอาออก ลงออก อะไร โอเคมันจังหวะเพราะเลยอะ อืม โอเคตัวแมว โอเคแล้วก็ตัวกระป๋องไอ้ตัวน่ะไอ้ตัวเออน่ะ ไอ้ตัวข้างหน้าจะใส่ตัวที่หลัง โอเคนะ โอเคได้ตาจังหวัดไว้ตรงนี้ได้ป่ะ 1 2 3อ้าว อาจจะ ไม่นะ มันกลายเป็นพีพาสต้าแล้วเหรอ เดี๋ยว ฉันว่าตัวอื่นอะ เป็นไหม ออกก่อนดูก่อน เฮ้ย สีหัวใจ ตัวเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นได้ทุกอย่างเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นอ่ะ แล้วตัวเนี้ย โอ้โหตุ๊กตางอกออกมา แล้วตัวแมวอ่ะ เอามันกลัว ตัวเนี้ย เอา ถูกกิน เฮ้ยตุ๊กตา มันไม่เป็นไรแต่ตัวเนี้ย โอ้ โหน่ากลัว ต่อไปอันเนี้ย ว้าย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยอย่านะ โอ้เรียบร้อยแต่การ์ตูนของร้าน อะไรเนี่ยประกาศเด็กหายเหรอ เฮ้ยประกาศเด็กหาย จริงด้วยอ่ะประกาศเด็กหาย หรือว่าประกาศคนหายแหละคนที่แต่งเพลงเหรอหรือว่าไม่ใช่ ตรงไปตัวเนี้ย ตัวนี้ ก็ต้องเยงเหรอ แล้วตัวนี้ ไป โดนต้องหนีเหรอ ต่อไปเป็นตัวแมวโอ้โห ชีวิตโอเค โอเคตัวเนี้ยโอ้ โอ้ยตัวเนี้ยโดนตัดหน้าตัวเนี้ย จะเป็น สิ่งที่มารอคอยเอาตัวนี้ไปแปะได้แล้วก็เอาตัวที่รอดชีวิตมาใส่ดีกว่า กับตัวที่ไม่รอดชีวิต โอ้เศร้าเลย โอ้โห ลองเอามาเรียงกับเพลงนี้หน่อย กับอันเนี้ย โอ้เรียบร้อยการ์ตูนไม่เด็กของฉัน โอ้ยก็เพราะตัวนี้เลยไอตัวตุ๊กตาน่ะโห หายไปเลย ออกเลยน่ากลัวกับ ตัวรอดชีวิตดีกว่าจะได้เพราะ โอเคตัวรอดชีวิตก็จะรอด ตัวนี้รอดชีวิต ไอตัวขโมยอะเกือบรอดอยู่ เอาจะ ไม่นะ เดี๋ยว มันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย โอ้อย่าไป นึกว่าเป็นไรกูจะ เป็นอีกแล้ว เฮ้ยเอาออกก่อนไหมจะได้ไม่เป็นโอเคเป็นเอาตัวเนี้ย ได้ปะ จะ อย่านะ โอ้ ฉันกลับหัวก่อน โอ้ย โอ้ ไม่นะ เราอันนี้มาเปรียบเทียบอันตัว เป็นเทคโนโลยีเดียวกัน ถ้าเกิดว่า อันนี้กับเพื่อนอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะ สวัสดีครับ